ห้องน้ำในส่วนของ บริเวณล็อบบี้ของโรงแรม Divalux Resort and Spa นะคะ สะอาด ดูดี ใช้บริการหนึ่งครั้ง ลืมตัง <laughs> มื้อเย็น Grab เหมือนเดิมนะจ๊ะ Grab คนนอนรอ <laughs> นอนตากแดดรอที่สระว่ายน้ำ Delivery food <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง Cat the bird ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ไปแล้ว ที่นี่นกเยอะมาก นกพิราบ สื่อสาร <laughs> Grab จ้ะ Grab Grab อยู่โรงแรมหรูหรู สั่ง Grab มากินในห้องหรู <laughs> ไม่ใช่ไม่มีตังค์นะ กินร้านอาหารโรงแรมหลายมื้อแล้วเบื่อ เดี๋ยวมาดูกันว่า มื้อนี้สั่งอะไรมาบ้างนะจ๊ะ อันนี้คือข้าวซอย เดี๋ยวเราค่อยผสม
ไม่ยอมรับเอกสารเผยแพร่
มีเครื่องไก่มาให้อย่างนี้
แสดงลักษณะภูมิประเทศที่ตั้งที่ถูกต้อง
แล้วก็
กันระหว่างไทยกัมพูชา โดยโพสต์ว่าไม่เป็นความจริงการเผยแพร่สร้างความเข้าใจผิด
เต็มโต๊ะไปหมด อ๋อ อันนี้คือไก่
เป็นได้แชร์คลิปการแถลงของกระทรวงกลาโหม
น้ำซุป ข้าวมันไก่รวม
ที่อ้างนะว่าพบว่ามีหน่วยข่าวของกองทัพไทย หน่วยงานในจังหวัดสระแก้วเช่นเครือข่ายผู้สื่อข่าวไทย
แล้วอันนี้
ได้นำเสนอเผยแพร่ทางสาธารณชนในประเทศและนานาชาติเกี่ยวกับแผนที่ที่ตั้งหลักเขตแดนที่หมู่บ้านเปรยจันทร์โดยใช้เอกสารและข้อมูลทวิภาคีจำนวนหนึ่งมานำเสนอ
อ๋ออันนี้ก๋วยจั๊บ อันนี้ก๋วยจั๊บนะจ๊ะ
โดยเขาอ้างว่ามีเจตนาสร้างความเข้าใจผิด
ไม่มีถ้วยเดี๋ยวหาวิธี
ประเทศและนานาชาติ ทางองค์กรอิสระ